เอาลูกบอลมาใส่ท้องฉันทำไมเนี่ย
รับรองคุณปลอดภัยแน่นอนครับเชื่อผมนะครับ
ระวังตัวเองให้ดีล่ะ
บอกมานะว่าตอนนี้เนี่ยลูกฉันอยู่ไหน
แกเจ็บตัวแน่
ปล่อยฉันนะฉันไม่ไปปล่อย ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
มาหมองช่วยกันนะครับ
เฮ้ยนี่พวกแกทำบ้าเหรอพวกแกเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนี่ ฉันบอกให้หยุดไงพวกแกทำอะไรของพวกแกเนี่ยฉันไม่ตลกด้วยนะ โอ๊ยหยุดเดี๋ยวนี้นะเอาลูกบอลมาใส่ท้องฉันทำไมเนี่ยหยุดฉันบอกให้หยุดไงโอ๊ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะมีคนทำร้ายฉันค่ะ
คุณครับใจเย็นก่อนนะครับคือคุณเอาลูกบอลเนี่ยใส่ในท้องรับรองคุณปลอดภัยแน่นอนครับเชื่อผมนะครับ
แล้วทำไมฉันต้องทำแบบนี้ด้วยฉันไม่เข้าใจเล่นบ้าอะไรเนี่ย
มองเอาเสื้อมา คุณครับเอาเสื้อนี้ใส่ไว้นะครับเชื่อใจพวกเรานะครับรับรองคุณปลอดภัยแน่นอนเร็วครับไม่มีเวลาแล้วเร็ว
ค่ะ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  อะไรวะเนี่ย
มาครับช่วยครับ ไปมอง
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกแกจะพาลูกฉันไปไหนอะหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะ
นี่ เธอเห็นผู้หญิงกับเด็กเดินผ่านมาแถวนี้หรือเปล่า
ไม่เห็นนะฉันไม่เห็นใครทั้งนั้นนี่พวกแกกำลังเล่นบ้าอะไรเนี่ยช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิฉันงงไปหมดละ
จะว่าไป เธอคงไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นหรอกเนาะเพราะว่าเธอกำลังท้องอยู่ กำลังท้องกำลังไส้ระวังตัวเองให้ดีล่ะ ว่าแต่เห็นผู้หญิงเข็นรถเข็นเด็กเดินผ่านมาแถวนี้ไหม
นี่คุณก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่เห็นใครทั้งนั้นตอนนี้พวกแกกำลังเล่นบ้าอะไรเนี่ยอธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิ
โหเว้ย ฮัลโหลครับ ได้ครับ ผมกำลังตามหาอยู่ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตามหาเจอแน่นอน อย่าให้ฉันรู้ล่ะว่าเธอปิดบังอะไรฉันอยู่
เฮ้ยวันนี้เจออะไรวะเนี่ยสวยซ้ำสวยซ้อนจริงเลย ลูกฉันหายไปไหนวะเนี่ยลูกฉันต้องตามหาลูก ลูก ลูกฉันอยู่ไหนอะ ลูก
คุณครับ ใจเย็นก่อนครับมาทางนี้ครับเงียบๆนะครับ
ลูกฉันอยู่ไหนบอกมานะว่าตอนนี้เนี่ยลูกฉันอยู่ไหน
คือคุณเงียบๆก่อนนะครับคือตอนนี้ลูกของคุณอยู่ตรงนี้แล้วครับปลอดภัยดีครับ
ลูก
เดี๋ยวก่อนครับ
นี่แล้วแกทำไปเพื่ออะไร
คือที่ผมทำไปอ่ะเพราะว่าอยากจะช่วยเหลือคุณนะครับคือผู้ชายคนนั้นอ่ะพูดอะไรบางอย่างไม่ดีกับคุณผมก็เลยเลือกจะใช้วิธีนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือคุณนะครับ
แล้วแกเป็นใครต้องการอะไรจากฉันแล้วฉันเนี่ยไปทำอะไรให้เขา
คุณครับตอนนี้ผมไม่มีเวลาอธิบายแล้วนะครับเรารีบไปกันเถอะครับ
เดี๋ยวก่อน ก่อนที่แกจะพาฉันไปเนี่ยอธิบายให้ฉันเข้าใจก่อนสิ
เอาไว้ทีหลังได้ไหมครับคือตอนนี้เรารีบไปกันเถอะครับรีบตามผมมานะครับเร็วครับ
เดี๋ยวก่อนสิจะไปทางไหนล่ะ ลูก คุณคะรอฉันด้วยค่ะ
ไหนวะ เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะฉันไม่ให้แกหยุดหยุด
แกตามฉันมานะฉันบอกโอ๊ยโอ๊ย
อย่าคิดหนีล่ะไม่อย่างนั้นแกเจ็บตัวแน่ อ๋อคิดจะหลอกฉันด้วยลูกบอลกันเหรอฉันไม่ได้โง่นะเว้ย นี่ มานี่มากับฉันถ้าแกไม่มาแล้วก็ลูกแกได้เจ็บตัวแน่ฮะ
ปล่อยฉันนะฉันไม่ไปปล่อย
เฮ้ยฉันบอกให้มาก็มาดิวะฮะมาเดี๋ยวนี้
โอ๊ย ปล่อยฉันนะ โอ๊ย แกพาฉันมาที่นี่ทำไมที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เงียบหุบปากรอฉันอยู่ตรงนี้อย่าไปไหนล่ะถ้าแกตุกติกแล้วก็ลูกของแกไม่ปลอดภัยแน่
เดี๋ยวก่อนนะแกจะพาลูกฉันไปไหน
เงียบ
เอาไงดีวะเนี่ย
คุณหลิวครับเด็กที่คุณหลิวต้องการได้แล้วนะครับ
เยี่ยมมาก อ่ะ เงินที่เราตกลงกันไว้
โอ้โห ต้องแบบนี้สิ ถ้าคุณหลิวไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวนะครับ
เดี๋ยวก่อน ฉันขอเช็คสินค้าก่อน ว่าเด็กเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์ไหม เพราะว่าฉันจะเอาไปให้พ่อใหม่มัน
คุณหลิวไม่ไว้ใจผมเหรอครับ ผมก็ทำงานนี้ให้คุณตั้งหลายรอบแล้วนะครับ
ฉันไว้ใจ แต่ยังไงซะ ฉันก็ต้องเช็คสินค้าก่อน เฮ้ย เด็กหายไปไหน ฮะ
เป็นไปไม่ได้นะครับ เฮ้ย เด็กหายไปไหนวะ
นี่ แกบอกว่าแกทำงานไม่เคยพลาดไม่ใช่เหรอ แล้วแบบนี้มันหมายความว่าไง ห่วยแตกที่สุด เอาเงินฉันคืนมาเลยนะ ทำงานพลาดขนาดเนี้ย
นี่ครับ คุณหลิวครับ คุณหลิวใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเอาเด็กมาให้
ดี แกรีบเอามันมาเลยนะ และอย่าทำงานฉันพลาดอีก
ครับ
ไป
โอ้ยหรือบ้านี่
แค่นี้ก็พลาด อะไรวะ
นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยแกคิดจะปั่นประสาทฉันใช่ไหม ฮะ
นี่แกจะพาฉันไปไหนอะปล่อยฉันนะฉันไม่ไป
ไปหาเจ้านายฉันไงเรื่องทั้งหมดแกต้องรับผิดชอบมาเดี๋ยวนี้
ปล่อยนะ
มานี่มานี่เลย
ปล่อยนะ
นี่ แกมาที่นี่ทำไม
ฉันต้องถามพี่มากกว่าว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรแล้วผู้ชายคนนี้เป็นใคร
เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่พวกคุณสองคนรู้จักกันเหรอครับ
ก็ใช่ไง เนี่ยมันน้องสาวของฉัน
ไม่จริงเป็นไปไม่ได้ครับ
ใช่เป็นไปไม่ได้เลย คนมีเป็นแสนเป็นล้านทำไมแกไม่เอาคนอื่นมา เอาน้องสาวฉันมาทำไม โง่ โง่สิ้นดีเลย
คุณหลิวครับผมไม่รู้นี่ครับว่าเย็นเนี่ยเป็นน้องสาวของคุณหลิว อีกอย่างชื่อกับนามสกุลเนี่ยผมยังไม่รู้เลย
พี่เลวมากนะที่กล้าทำเรื่องแบบนี้ได้พ่อแม่เลี้ยงดูพี่เป็นอย่างดีให้การศึกษาให้เงินให้ทุกอย่างแต่ดูพี่สิ กับเลือกทางเดินที่ผิดและมาคบกับไอ้โจรเนี่ย
นี่แหละคือทางเดียวที่พี่จะหาเงินมาตอบแทนพ่อแม่ไง
ตอบแทนงั้นเหรอสิ่งที่พี่ทำเนี่ยเขาเรียกว่าตอบแทนงั้นเหรอแม้แต่หลานแท้ๆของตัวเองพี่ก็ยังไม่เว้น
ใช่ หลานฉันอยู่ไหนแกเอามาเดี๋ยวนี้นะแกรู้ไหมว่าวันนี้ไอ้พวกนั้นจะมาเอาเด็กแล้วแกเอามาเลย
ผมไม่รู้ครับ แล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนเอาไปด้วย เด็กคนนั้นอยู่ไหน ผมก็ยังไม่รู้เรื่องเลย
นี่สินะ ที่เขาว่าเงินทองเนี่ยไม่เท่าใครเอาใครแม้แต่พี่สาวแท้ๆของตัวเองก็ไว้ใจไม่ได้ต่างจากคนนอกที่ไม่ใช่ญาติแต่เขากลับหวังดีและไว้ใจได้มากพี่ซะอีก
แกพูดแบบนี้แกหมายความว่าไง
ฉันโชคดีนะที่ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกฉันทุกอย่างเรื่องแผนการของพี่ทั้งหมด
เดี๋ยวก่อนครับ คุณครับไว้ใจผมนะครับฝากลูกของคุณไว้ที่ผมก่อน
เดี๋ยวก่อนนะคะแล้วฉันจะเชื่อใจคุณได้ยังไงคะ
เชื่อใจผมเถอะนะครับผมจะดูแลลูกของคุณเป็นอย่างดี คือคุณรีบตัดสินใจนะครับก่อนที่ผู้ชายคนนั้นจะมา ไม่อย่างนั้นคุณกับลูกอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะครับ
มันยากมากเลยนะคะที่ฉันจะเชื่อใจคนแปลกหน้าแบบคุณ แต่ยังไงก็ช่างเลยค่ะฉันขอเชื่อใจคุณสักครั้ง ฉันฝากลูกของฉันด้วยนะคะ
ครับ งั้นผมไปก่อนนะครับ
ต่อไปนี้ฉันกับพี่ไม่ใช่พี่น้องหรือว่าญาติกันอีกฉันไม่มีพี่สาวแบบพี่ส่วนพี่ก็ไม่มีน้องสาวแบบฉันต่อไปนี้เนี่ยครอบครัวไม่ต้องการพี่คนเร็วๆแบบพี่เนี่ยไม่มีใครอยากอยู่ด้วยหรอกนะ
ดาพี่ขอโทษดากลับมาก่อนสิ เรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะแก แกต้องรับผิดชอบ
คนเลยครับ ผมไม่รู้ แล้วผมก็ไม่เกี่ยวด้วย ผมทำงานพลาดก็แค่ไม่ได้เงิน หางานใหม่ทำไม่เห็นจะซีเรียสเลย
แกพูดง่ายจังเลยนะ โอ๊ย โอ๊ยเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย โอ๊ย
ไม่ต้องร้องนะครับเดี๋ยวแม่หนูก็มาแล้ว
ลูก ฉันขอลูกของฉันด้วยค่ะ
นี่ครับ
ลูกแม่มาหาแล้วนะแม่คิดถึงมากเลยรู้ไหม ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกันสักที
ผมดีใจด้วยนะครับที่คุณได้อยู่กับลูกแล้ว ผมบอกแล้วไงครับว่าไว้ใจผมได้
ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ นี่ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีคุณไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมครับ
ฉันสบายดีค่ะแค่ฉันได้มาเจอหน้าลูกของฉันแค่นี้ฉันก็ดีใจมากๆแล้ว
นี่ก็หมดหน้าที่ของผมแล้วงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณคะเดี๋ยวก่อนสิคะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยเหลือฉัน เพื่อเป็นการขอบคุณฉันขอเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อได้ไหมคะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
เชิญค่ะ บางครั้งคนรู้จัก หรือแม้แต่ญาติพี่น้อง ก็ไม่สามารถไว้ใจได้เสมอไป